มาชมห้อง
ไม่เห็นเลยเนี่ย
ที่เราพักนะคะ วันนี้ของ รอยัลคลิฟบีช
ไม่เห็น
นี่จะเป็นบรรยากาศภายในห้องนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ห้องน้ำสี่คืน
ทีวีเนาะ
ปิดได้แค่เนี้ย
ทีวี อันนี้ก็เป็นเตียง king size เตียงเดี่ยวที่เราเลือก
นอนกระโดดได้ไหม
ได้สิ เอ้ย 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 คืนนี้พ่อนอนไหนชี้
โซฟาครับ
ใช่ sofa bed นะคะ
ตรงนี้สิ
อ่ะ เดี๋ยวเราพ่อพ่อเปิดไปข้างนอกสิ อ่ะ เดี๋ยวไปดูวิวข้างนอกกันนะคะ อันนี้เป็นอะไรพ่อจ๋าอย่าเพิ่งอันนี้ก่อน พี่หนึ่งขานี่ เปิดดูซิอันนี้มีอะไรบ้าง
หมอนลง
เดี๋ยวเรามาเปิดดู
หมอนลงแล้ว
ไม่มีอะไร
แม่หนูฉี่
ค่ะ
เจ๊ออกไปหนูจะเล่น
นี่จะเป็นด้านนอกนะคะ เป็นระเบียงด้านนอกใหญ่ไหม โอ้
จอดเห็นส้มปล่อยแล้ว
นี่ไงเราเอง นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกของเขาพระตำหนักนะคะ
เตียงอยู่ ชอบ ว่า ไม่มีอะไร
กวินมานี่เร็วกวินมาหาแม่
ไม่ไม่
กวินมานี่เร็ว เอ้าทำหมอนไม่กวินทำหมอนไม่ทำหมอนไม่สวยกวินทำ เมื่อกี้เขาทำหมอนยังไง
แบบนี้เนี่ย
อย่างนี้เหรอ
อืม
โอ้ย เอามาถ่ายรูปกันก่อนแล้วจะได้ไปเร็ว ไป ถ่ายรูปก่อนป๊าป๊าเร็ว เราอะต้องรอพี่เขาเอาชุดมาให้
พี่ออกไปกันไม่งั้นหนูกระโดดทับนะ
เดี๋ยวกินคือภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ครบครัน อุ๊ย เห็นกันด้วย เห็นกันด้วย เราจะมองเห็นข้างนอกได้ เขาจะมีมูลลี่นะคะ ไว้กัน หรือถ้าใครอาบน้ำแบบไม่ต้องกั้นก็ได้แล้วแต่เรา
มีผ้านั้นกัน
ก็แล้วแต่เราชอบ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ห้องนี้ กาวิน เราอยู่ที่ไหนครับลูก
อ่า
รอยัลคลิฟ
จะเล่นคลิป
ครับ อยู่ที่เขาพระตำหนักนะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเตรียมตัวไปทำอะไรกันเอ่ย
ด้วยเหรอ
ว่ายน้ำเมื่อกี้มีเอ่อ มีดราม่านิดหน่อยใช่ไหมครับลูก อ่ะ ไปเตรียมตัวว่ายน้ำกัน ไป นี่แหละ
ไหนชุด พี่ที่ไม่กี่
จะไปไหนกันคะเด็ก
หนูชอบตัวนี้มาก
ไปไหนกันเด็ก
ๆ เราจะไปว่ายน้ำกันนะคะ
ตัวนี้มากหนูชอบตัวนี้มาก
ๆด้วย
ใช่
หนูชอบตัวนี้มาก
ใช่
นี่เป็นบรรยากาศทางเดินลงไปว่ายสระว่ายน้ำ ไม่ใช่อันนี้ลูก ไม่ใช่อันนี้
แก้
เราต้องไปตรงตู้กระจกลงฝั่งนู้น
ช่วยเอาตรงนี้
กาวิน นี่เราต้องไปตู้กระจกตรงนี้แบบบ้านอยู่ วันนี้พระอาทิตย์ไม่มีอ่ะ
แขนมันสั้นจังเลย
นี่ไงที่เราไปทานข้าวตรงนี้เราลงลิฟต์ไปตรงนี้เห็นไหม
ไม่เห็นทำไมมันแขนสั้นจังเลยตัวตั้งใหญ่
บี ซี โอ เราไป อันนี้อะไรคะ
ตรงไหนไม่รู้ไหนอ่ะ
นี่ไงไปทานข้าวตรงนี้ไง
อ๋อ ไหนอ่ะสระว่ายน้ำ
นี่ค่ะ
ลงไปเลยกวิน
อันนี้คืออะไรพ่อ
ไปรวมตัวกัน
ป๊าป๊าเตงคะเตงเตง พนักงานคะขอขอรบกวนพี่ขอรบกวน พี่หนีมาแล้วลูก วิดีโอโอเควิดีโอกันจะได้วิดีโอ
กวินแล้วอ่ะกวินเอาใหม่นะ
วิดีโอไม่เป็นไร
อ่ะแล้วไหนก็พี่ดีเอาใหม่แล้ว เจอยู่ไหน โอ้โห อ่าอ่าเจไปไหน
เอาเอาเอาออกกันแล้วถ่ายรูปแล้ว
พอไปเย็น
โอเคโอเค
ตามมา
ก็จับกล้องแล้วก็หันมา
ไอ้ โอ้ยนี่มันฟีบอ่ะ
อันไหนใช่
นี่ลงทุนเปียกเลย
ไม่เป็นไรมัน
ลงทุน
แม่มาแล้วแม่
มา
พ่อแต่ว่าถ้า
มาแล้ว
แล้ว
อันนี้เราถอดออกมันจะไม่ลงใช่ไหมมันจะไม่
ไม่ไม่มันยังมีมันยังมีอันนี้อยู่
ไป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 
ไปครับไปตรงกระจกนู่นเลย
โอ้ย
พี่พี่มาเลย
ค่อยๆทำแบบนี้ไปอ่ะ
สวยดีนะ
สวยแต่ไม่มีพระอาทิตย์ตกเลยอ่ะ
ค่อยๆทำแบบนี้ไป
ใช่ค่อยๆลอยไป
นี่ค่ะ
มัน
ว่ายไปเลย ว่ายไปเลย ที่รักว่ายไปเลยแบบว่ายยาวไปเลย สวยสวย
เปียกเหรอ
นี่บรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่ชายหาดเขาพระตำหนัก เจออะไรคะ ค่ะเจออะไร
Jellyfish
Jellyfish มาจาก ชายหาดนะคะ ตรงบีซีโอร้านอาหาร อุ้ย สวยมาก สวยมาก ได้ได้ได้พร้อมกันได้ได้ได้ <laughs>
อันนี้ยังไม่แรงต้องต้องพูดห่วงเรา
อะไรกัน
ที่นี่ตลอด
<laughs>
มองแบบนี้หนูรู้สึกว่ามันกำลังหมุนหมุนอยู่อะ
จริงเหรอหนูเวียนหัวแล้วลูก
ไม่ใช่ อันนั้นใครใครนอน
พ่ออาบน้ำ เด็กๆใครหิวข้าวยกมือขึ้น ใครจะกินอะไร
กินอะไรก็ได้ที่กินได้
กินบะหมี่เยอะๆเลย
ขนม
กวินกินข้าวมันไก่ไหม
กิน
ตอนที่กินบะหมี่ไหมกินบะหมี่ก็ได้ลูก
หืม
บะหมี่
อะไรนะ
บะหมี่ อุ่น กะทิกินอะไรคะลูก กะทิกวินกะทิกวินนั่งรอตรงนี้แหละลูกนั่งรอ อะไรคะ สาคูไส้หมูฝั่งนี้จะเป็นขนมครกนะคะ จะกินอะไรคะ
ยังไม่รู้เลยครับอุ้ย
หนูไม่รู้นะ
อันนี้เลย
สาคูไส้หมู
เอาไปพอกินหน่อย
ค่ะ ไป พี่หนุ่ยไปดูลายขนมปังทางนู้นพี่หนุ่ยพาไปหน่อยแล้ว
เนี่ย
นู่น นี่จะเป็นลายขนมปังนะคะ พี่หนุ่ยคะนี่กะทิมาพาเพื่อนๆดูตรงนี้หน่อย จะเป็นขนมปังหลายๆแบบเลยนะคะเพื่อนๆวิกินอะไรดีอ่ะ ไม่เน้นกินเน้นดู สวัสดีค่ะ นี่ไงเอานูเทลนี่ไงนูเทลล่าไง
เออช็อกโกแลตก็มี
ไม่กิน
นูเทลล่ายูไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
เอาเอา
เอาลืมลืมสมองยังไม่ประมวลผล
ให้เจ๊ก่อน
กวินเอาน้ำดื่มอะไรครับลูก นี่ไงมีนี่แหละ
เอาน้ำดื่มส้ม
ที่ทำไมไม่ไม่ปิ้งขนมปังก่อนล่ะลูก ที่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 
ระวังตก
นี่เป็นบาร์น้ำ อ๋อแตงโมไหมลูกแตงโมเอาแค่นั้นน่ะนะ นะคะเมนูขนมครกขนมครกมีหลายหน้าเลย ไปเลยไปเลย นี่สไลเดอร์อยู่ตรงนู้นนะครับ ค่อยๆเดี๋ยวเหนื่อยนะลูก อยู่ไหนเอ่ย มันมีหลายที่นะกวินเล่นให้ทั่วๆนะลูกนะกวินเดี๋ยวแม่มานะกวินเสร็จแล้วกวินบอกพี่เขานะลูกนะ กวิน speak English นะกวิน speak English you know <laughs> นี่ไปตรงนู้นวิ่งไปตรงนู้นวิ่งไปตรงนี้ไปสไลเดอร์ให้แม่ดูนะ ไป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 
นี่นะ
ใช่ ไม่ต้องรีบลูกมันเป็นชั่วโมงเดี๋ยวเหนื่อย เฮ้ยเฮ้ย
หนูนั่งเลยมันไม่หักใช่ไหม
ไม่ฮะ กำกอดโอเค โอเคเดี๋ยวแม่มา ไปเล่นจากุซี่ไหมลูก เล่นก่อนจะเช็คเอาท์นะคะ ติดใจเมื่อคืนเดี๋ยวพี่เขามาเอาลูก ไปสไลเดอร์สีเหลืองก่อนก็ได้ลูกจ๋านู่นน่ะ ค่ะเชิญค่ะ ชัยโย <laughs> เอาดื่มเลยค่ะ
เชี่ย อุ้ย
อร่อย
มีแอลนะ
ไม่มี โอ้โห